สวัสดีครับ วันนี้เรามาแปลกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่แปลกนิดนึงหรอกครับ แปลกมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมขี้เกียจไปสตูดิโอนะครับ จึงต้องมาถ่ายที่บ้านอย่างนี้นะครับ ห้องที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นห้องทำงานที่บ้านผมเองนะครับ กล้องที่ใช้ก็เป็นกล้องมือถือนะครับ เพราะฉะนั้นขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย ถ้าคุณภาพของภาพเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเทปอื่นๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของทาง Intel Gen 12 อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้มีข่าว Intel Gen 12 โผล่มาเยอะเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ Technical Data ข้อมูลที่หลุดออกมาไปจนถึงข่าวที่บอกว่ามี CPU ตัว Engineering Sample เนี่ยหลุดไปขายตลาดมืดของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยิ่งข่าวหลุดข่าวลือมันเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ยิ่งหมายความว่า CPU ตัวนี้ใกล้ถึงกำหนดวันเปิดตัวจริงๆ เร็วๆนี้แล้วนะฮะหลักๆแล้วนะครับที่ผมทราบเลยก็คือ Intel Gen 12 เนี่ยจะเปิดตัวภายในช่วงปลายปี 2021 หรือว่าต้นปี 2022 นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะอัพคอมใหม่เนี่ยแนะนำให้รอกันดูไปก่อนเลยนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้ก็มีข้อมูลหลุดเพิ่มเติมขึ้นมาเกี่ยวกับเมนบอร์ดนะครับ โดยที่โซเชียลมีเดียในประเทศจีนเนี่ยเขาได้ทำการโพสต์รูปเมนบอร์ดตัวหนึ่งที่เป็นเมนบอร์ดแบบ prototype นะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะฮะ มันมาแบบล้นๆเลยนะครับซ็อกเก็ตก็ยังเป็นซ็อกเก็ตอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีแค่ภาคจ่ายไฟ 20 เฟส ช่องเสียบพัดลมไม่มี ช่องเสียบพลังงาน 8 pin ก็ไม่มีนะครับ ภาคจ่ายไฟ 20 เฟสนี้บอกได้เลยว่าอลังการนะครับ เมนบอร์ดตัวที่เราเห็นนี้น่าจะเป็นเมนบอร์ดระดับ High End หรือว่าเมนบอร์ดสำหรับนัก Overclock อย่างแน่นอน ข้อหนึ่งนะครับที่จำเป็นต้องมีภาคจ่ายไฟเยอะขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่า Power Limit 2 หรือว่า PL2 ของ Intel Gen 12 เนี่ยมีกำลังการบริโภคพลังงานสูงสุดที่ 228 วัตต์นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่เบาเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้หนักหนาเหมือนตัว Gen 11 แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ามีการบริโภคพลังงานที่สูงอยู่นะครับบวกกับความที่เป็นเมนบอร์ดของแบบนัก Overclock แล้วเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องมีภาคจ่ายไฟ 20 เฟสอย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ อื่นๆแล้วนะครับรายละเอียดก็จะเป็นในส่วนของ PCI Express นะครับ ตรงนี้เขาได้มีการเขียนเดามาด้วยนะครับว่า PCI Express ตัวใหม่เนี่ยเป็น Gen 5.0 แล้วนะครับ นั่นหมายความว่ามันเป็นอะไรที่อัปเกรดอย่างก้าวกระโดดมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ หลักๆเลยนะฮะไอตัว PCI Express 3.0 PCI Express 4.0 เนี่ย ถ้าใส่การ์ดจอบอกให้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพแทบจะไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเอามาอัพเป็น 5.0 เองเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งได้ประโยชน์เลยก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว SSD หรือว่า Solid State Drive นะครับ ที่เราได้เห็นว่าตอนอัปเกรดจาก Gen 3.0 มาเป็น Gen 4.0 เนี่ย ความเร็วมันอัพขึ้นมาอย่างน่าตกใจนะครับ ขึ้นมาถึงระดับ7 GB ต่อวินาทีในส่วนของค่า sequential read and write เลยนะครับ ถ้า PCI Express 5.0 รองรับในเมนบอร์ด Intel Gen 12 เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าผู้ผลิต SSD เขาจะเอามาตรฐาน PCI Express 5.0 เข้ามาสู่ระดับ Mainstream นั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ ข่าวนี้ก็เป็นแค่ข่าวสั้นๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นข้อมูลหลุดมาจากประเทศจีนนะครับ และผมก็เอาตรงนะ อ่านไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าเป็นการตอกย้ำอีกอย่างแล้วกันนะครับ ว่ายิ่งมีข่าวหลุดออกมาบ่อยๆ แปลว่าตัวจริงเนี่ยใกล้จะมาเต็มทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครยังอดใจไหวเนี่ยยังกลั้นไว้ได้นะฮะผมแนะนำว่ารอดูมันเปิดตัวก่อนจะดีกว่า เพราะว่าครั้งนี้เหมือนว่า Intel เขาจะอัปเกรดไปยกใหญ่จริงทั้งคอที่มันมีทั้งคอใหญ่คอเล็ก ทั้งแรงและประหยัดพลังงานนะครับ Memory เปลี่ยนเป็น DDR5 PCI Express เป็น Gen 5.0 นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นคอมแบบ next gen เลยนะครับคุณซื้อ Gen 11 ตอนนี้คุณได้คอม Gen ปัจจุบัน แต่ถ้าคุณรอแป๊บหนึ่งคุณอาจจะได้คอม next gen นะครับที่ผมพูดที่ก็คืออาจจะนะไม่ได้บอก confirm เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลจากทางการเราควรจะรอจาก Intel เท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วตอนเปิดตัวออกมาก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีของขายพอหรือเปล่ายิ่งสภาวะชิปขาดตลาดตอนนี้แล้วด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ราคามันก็ดีดขึ้นไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือคติว่าซื้อก่อนใช้ก่อนแต่ถ้าคุณรอได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ